เอาไงล่ะวันเนี้ย
ทำไมหรอ
ทำอะไรไม่คิดให้ดีก่อนเห็นไหมมันเสียเวลาแบบเนี้ย
พี่ติงเราขอโทษ เราไม่รู้จริงๆว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้ เราคิดว่าเขาจะชวนไปทำธุรกิจแบบเป็นสตาร์ทอัพ เป็นแบบเว็บไซต์ที่แบบว่า พี่คิดขึ้นมาเองแบบเจ๋งๆเหมือน Uber อะไรอย่างเงี้ย
แต่แพรก็ไม่ถามเขาก่อน
ก็
พี่เห็นแพรคุยแพรก็คลุมเครือแพรก็ไม่ถามต่อให้มันแบบกระจ่างว่ามันคืออะไร มันทำอะไรก่อนที่จะมาคุยมันไม่ต้องเสียเวลาไง
เอ้า ใครจะ
มันเสียเวลามันเสียเวลาเรามัน
ใครจะไปรู้เล่าใครจะไปรู้ล่วงหน้าล่ะพี่
มันไม่ใช่แต่ถ้าเราถามไปก่อนปุ๊บว่ามันคืออะไรมันคือยังไงโอเคอย่างเงี้ยมันมัน
เออเขารู้เขารู้ถ้าเขามีงานอะไรเขาเขาก็ไม่ได้ทำหรอกเขาก็ให้พี่ทำนั่นแหละถ้าพี่ไม่ชอบเขาก็ไม่ทำแค่นั้นเอง
แล้วพระจะรับผิดชอบยังไงแล้วพระจะรับผิดชอบยังไงเนี่ยรู้ไหมต้องเสียเวลาเท่าไหร่เยอะมาก เสียเวลาเดินทางอยู่บนถนนเนี่ย
เสียเวลากี่นาที
ชั่วโมงหนึ่งตอนมาแล้วตอนกลับอีกเท่าไหร่อ่ะ
แล้วปกติกี่นาทีล่ะ
ก็ปกติเรามาสี่สิบนาทีเนี่ยเล่นมาชั่วโมงครึ่งตอนเช้าอ่ะ
ตอนกลับล่ะ
ตอนกลับก็ติดอีกติดอีกเขากำลังออกจากที่ทำงานกันเนี่ย
ต่อไปถ้าใครจะนัดคุยธุรกิจพี่ก็ให้พี่คุยเลยดิน้องไม่คุยก็ได้ผิดแค่ครั้งเดียวจะเป็นอะไรไปเราใครจะไปรู้หรอว่าเขาจะชวนมาขายแบบเนี้ย
มันเหนื่อยไงบอกเลยไม่อยากคุยด้วยละ
พี่ติงอ่ะแค่นี้ก็โกรธทำไมไม่เข้าใจกันบ้างล่ะคนไม่รู้อ่ะ ใครจะคิดว่าจะออกในแนวนี้ล่ะ
ไปไหนก็ไปเลยไปไปไหนก็ไปเลยไป
พูดเองนะ
ขอโทษไม่มีสักคำเลยนะ
เขาขอโทษแล้ว
มันไม่ไม่จากใจเลยบอกเลย
ขอโทษไปแล้ว
ขอโทษตรงๆอย่ามาขอโทษเลย
อ้าวก็เขาแค่คิดว่า
ไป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 ไม่อยาก
พี่ถ้าผิดก็ช่วยกันแก้ดีทำไมต้องมาโทษกันล่ะเขาก็รู้สึกผิดจะแย่อยู่แล้วน่ะ
เอาไปไหนอ่ะ เอ้า อันนี้ทุ่มสี่นาที ครับ
นาฬิกาตัวนี้ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรง
อ๋อมันจะช้ากว่าหรือว่าเร็วกว่าครับ
ช้ากว่า
ช้ากว่าเยอะไหมฮะ
มันช้ากว่าประมาณห้านาทีหรือหกนาทีนี่แหละ
อ๋อแล้วดูตรงข้ามข้ามสะพานแน่ๆใช่ไหมพี่
นี่เนี่ยตรงเนี้ยที่เสา ตรงสะพาน
อันอันนี้เดินข้ามสะพานใช่ไหม
ยังยังยังไม่ถึงป้อมตำรวจเลย
ห้านาทีหน่อยๆใช่ไหมมาโผล่มาตรงนั้นอยากให้รู้ครับว่าเขาข้ามไปชัวร์ๆหรือเปล่าว่ากลับมาหรือไงดูอีกกล้องได้ไหมครับพี่ที่ที่สาดจากมุมขวามือครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
เพราะเมื่ออันนี้กล้องตัวนี้หลุดแล้วนะหลุดจากกล้องอะไรข้างหน้าแล้ว
ครับ อ๋อเพราะว่าตรงนั้นมัน รัศมีแคบกว่าโอเค
ถ้าเขาข้ามเขาต้องข้ามเนี่ยเดินอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินอยู่เนี่ย ถ้าเขาถ้าเขาไม่ข้ามแสดงว่าเขาวกไปทางนู้น เนี่ยข้าม
อ๋อ เพราะว่าป้ายรถเมล์อยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
เนี่ยป้ายรถเมล์อยู่นี่เนี่ยเนี่ย
คนเดียวกันแล้วใช่ไหมพี่
ใช่คนเดียวกัน
โอเค
เขาไปถึงป้ายรถเมล์ไหมดูดิ หยุดไหม ป้ายรถเมล์อยู่อยู่อยู่นี่
ครับ
ถึงอ่าถึงป้ายรถเมล์
อ่าครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่